แต่แม่งไม่รู้ว่าดินแม่งใช้ได้หรือเปล่า
ขนุนนะคะ
เออเดี๋ยวนี้เขานิยมนะแบบเทรนด์นี้กำลังมา
ภาพไม่ค่อยชัด
ตาดูสิ
โอ้ กินทันเหรอเนี่ย ขนุนเนี่ย ยอง ว้าวว้าวว้าว ขนุนนะคะ ไม่ใช่ทุเรียน <laughs> ขนุนนะคะ ไม่ใช่ทุเรียน ดู โอ้ ยังดกเลยตัง ตะ มาดูอะไรนะตะ โอ้ ขนุนนะเนี่ย ต้นขนุนร้อยปี ถึงไหมเนี่ย ร้อยปีอ่ะ น่าจะถึงแล้วเนี่ย ตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายาย มาถึงยัน
หนาวไหม
เหลนโหลน
แต่งได้ยังฟาง แต่งได้ไหม
นี่ขนุนต้นเดียว
แต่งได้ไหนครับ
ขนาดนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าเขาจะมีจอมปลวกอยู่ตรงนี้ด้วย จอมปลวก จอมปลวก จอมปลวกขึ้นเต็มเลย
ลองขนุน ต้ม เออเดี๋ยวเจาะดีกว่า
กระท่อมไปน่ะ ลมเย็นมาก อากาศดีมากๆค่ะ แต่ละคน แต่ละคนนั่ง นั่งรอกลับบ้านกันแล้ว
กลับบ้านไปไหน
<laughs> อันนี้ก็ต้นงิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแวะสวนของโตสักแป๊บ
ต้นงิ้ว ต้นงิ้ว ว้าว ต้นงิ้ว กี่ต้นเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ต้นงิ้ว ที่ใครๆก็ปรารถนาอยากปีนต้นงิ้วกัน
ยายแล้วยายเอากล้วยไปทำอะไรต่อ
จริงไหม
ไม่หมายถึงว่าไอ้มันเป็นเขียว
ทำกระต้มทำขนมยังก็ได้
แต่อันนี้งิ้วไม่มีหนามนะคะ ปีนได้ค่ะ
เดี๋ยวมัน อีกสองสามวันมันก็เหลือง เดี๋ยวมันก็เหลืองไปเรื่อยๆไม่วางไว้
แต่เราไม่ต้องหมักอะไรก่อน
แต่ชอบขนุนต้นนี้มากเลย
เฉย
มันดกจริงๆอ่ะ อ๋อ
เออเคยกินไหมกล้วย
แม่ทำกล้วยบวชชีกินไหม
ไม่รู้
กินไหมใครอยากกินกล้วยบวชชีมั้ง โอ้โห ขนุน แม่ขนุนทำไมมันมากแท้แม่
อืมก็มันดก
ตาย อันนี้กี่ปีเนี่ยขนุนต้นเนี่ย
หมดสองร้อยปีแล้ว
เออ ถึงนี้สองร้อยปีมันก็ตายละมั้ง
ก็ตายทลายอายุคนแล้ว
เนี่ย
ตั้งแต่พ่อใหญ่แดง ไอ้ ซื้อนั่นเขาก็มีแล้ว
น่ะ
ที่นี่ พ่อใหญ่แดงก็ตายแล้วเจ้าของเดิมเขาก็ตายแล้ว
อืม
พ่อใหญ่แดงมาตายอีก
อืม
ก็ยังหมู่เราจะมาตายอีก
<laughs> คุณยายไป
มันดกโพด หน่วยมันหน่อย
เดี๋ยวเอาให้
ก็ตุ่มอีก
พริกไม่มีแล้วนะคะ มีแต่ต้นมะพร้าว